สวัสดีครับ มื้อนี้อีสานซูดพามาเอ็ดอ่อมเอี่ยนนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ บักพริกครับ หอมแดงครับ ตะไคร้ครับ เอามาใส่ครกนะครับ มักเผ็ดใส่หลายนะครับ โขลกใส่กันนะครับ เรียบร้อยแล้ว ตักใส่หม้อครับ เราต้องทำการคั่วก่อนนะครับผม คั่วหอมๆนะครับ อย่าฟ้าวใส่น้ำนะครับ ใส่เอี่ยนลงไปครับ คนครับ คนให้มันหอมก่อนครับ อย่าฟ้าวใส่น้ำนะครับ อันนี้ใส่ตะไคร้ทิ่มลงไปครับ ให้มันหอมๆดับคาวนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เติมน้ำครับ น้ำซุปนะครับ นี่ เติมน้ำลงไปครับ ถ้ามันเดือดครับ เตรียมผักครับ บักเขือครับ ขาดบ่ได้คือบักผักไส้นะครับ ผักไส้ นี่ผักไส้บ้านเฮา ขมๆนะครับ นี่ หมากมันครับ มะระขี้นกบ้านเราเนี่ยครับ อ้าว เติมเกลือนะครับ ใส่เกลือลงไปครับ ปลาแดกครับผม นี่ น้ำปลาครับ ผงชูรสครับ ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ ใส่ผักลงไปครับ นี่ เทลงไปเลย นี่ ผักไส้ครับ ให้มันขมๆเลยครับ ผักอีตู่นะครับผม ไผมักผักอิหยังก็ใส่หลายๆนะครับ อ่อมเลยครับ นี่ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง นี่ครับ ใส่ข้าวคั่วเด้อครับ ใส่ข้าวคั่วพร้อมนะครับ ถ้ามันเดือดครับผม ถ้าเปื่อยจักหน่อยครับ มะเขือเปื่อย แล้วก็เอี่ยนเปื่อยจักหน่อยนะครับ ละลายในปาก นี่ตักใส่ถ้วยนะครับ ฮ้อนๆครับผม มันจะออกรสชาตินัวแล้วก็ขมครับ นี่มื้อนี้มีตำถั่วพร้อมครับ มาเด้อครับ
กินแล้วมีพลังไปเต้นครับ มาเด้อครับ หน้าฮ้าน โจ๊ะ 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 บ๊ายบายครับ